ไปตลาดนัดทีไรเมนูที่ต้องซื้อกลับมากินที่บ้านทุกครั้งก็คือลูกชิ้นชุบแป้งทอดนี่แหละค่ะ วันนี้เจ๊ก็มาแกะสูตรน้ำจิ้มมะขามเองไปเลยสิคะชีวิตติดครัววันนี้เจ๊จะมาแจกสูตรเมนู ลูกชิ้นชุบแป้งทอดกับน้ำจิ้มมะขามสูตรเด็ดแบบปังๆพร้อมเทคนิคทอดให้แป้งกรอบอร่อยใครกินก็ติดใจน้ำจิ้มมะขามแซ่บๆเปรี้ยวหวานกำลังดีบอกเลยว่าสูตรนี้จะเอาไปทำขายก็ยังได้เลยไปเข้าครัวกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเลยเราก็จะเทแป้งข้าวเจ้าลงไปบนฐานให้ทั่วจากนั้นก็นำไส้กรอกลูกชิ้นมาเสียบเข้ากับไม้เสียบไม้ละ3อันนี้กำลังดีเลยค่ะแล้วเราก็เอาไปคลุกกับแป้งข้าวเจ้าให้ทั่วแล้วพักเอาไว้วันนี้เจ๊ก็เลือกมาเป็นไส้กรอกแดงและลูกชิ้นหมูของโปรดเด็กๆที่บ้านค่ะทำจนครบแล้วก็ไปพักไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะไปเตรียมชุบแป้งทอดกรอบกันค่ะ ต่อไปเราจะมาเตรียมน้ำจิ้มสูตรเด็ดกันค่ะ นำพริกแดง รากผักชี และกระเทียมไทยลงมาปั่นรวมกันในเครื่องปั่นผสม หรือใครจะเอาไปโขลกรวมกันก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ค่ะ ตั้งกระทะให้พร้อม วางกระชอนลงไป เทน้ำมะขามเปียกลงไปในกระชอน กรองเอาแต่ส่วนน้ำมะขามให้ไหลลงไปในกระทะค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไป ตามด้วยเกลือป่น และน้ำตาลปี๊บ จากนั้นค่อยๆเคี่ยวให้ทุกอย่างละลายเข้ากัน ได้ที่แล้วก็ใส่พริกกระเทียมที่ปั่นเอาไว้ลงไป คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน เท่านี้ก็ได้น้ำจิ้มมะขามสูตรเด็ดแล้วค่ะ ต่อไปเราก็มาเตรียมผสมแป้งทอดกรอบลงไปในภาชนะค่ะ ปรุงรสด้วยพริกไทยป่น ผงปรุงรส แล้วก็ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะรสชาติจะได้นัวๆ จากนั้นใส่น้ำเย็นลงไปประมาณ2ถ้วย ที่แนะนำให้ใช้เทคนิคนี้ เพราะน้ำเย็นจะช่วยให้แป้งเกาะติดไม่หลุดออกจากกันค่ะ จากนั้นก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ ใส่สีผสมอาหารลงไป เพิ่มสีสันความน่ารับประทานเล็กน้อย ได้สีที่พอใจแล้วก็นำไปพักไว้ค่ะ จากนั้นก็นำไส้กรอกลูกชิ้นเสียบไม้ชุบกับแป้งทอดกรอบที่เตรียมไว้ แล้วเอาลงไปทอดในกระทะได้เลยค่ะ วางให้เต็มกระทะเลยคอยพลิกกลับด้านให้สุกจนทั่ว น่ากินมาก ถูกใจชาวลัทธิของทอดแบบเจมากค่ะ ทอดจนสุกได้ที่แล้วก็ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมัน พักไว้บนตะแกรง ทอดกรอบๆร้อนๆ แทบอดใจไม่ไหว จัดเสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มมะขามเปียกแซ่บๆ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ กับเมนูลูกชิ้นชุบแป้งทอด สำหรับใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติด Cooking และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวก็ด้วยนะคะ